ที่ว่าเป็นเลือดลมเดินไม่ดีเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยค่ะ คือบางทีอ่ะการใช้ยาแผนปัจจุบันไม่ได้ดิสเครดิตอะไรนะ มันเป็นลักษณะแบบฉุกเฉิน มันกินแล้วหายปุ๊บปั๊บอ่ะแต่สักพักหนึ่งถ้าร่างกายเราไม่ดีหรือเลือดลมเราไม่ดีจากภายในอ่ะแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ มันไม่ได้หายขาด ดังนั้นอ่ะวิธีการทำภู่หลานก็คือเราไปถ่ายพิษในเลือดนะคะ ให้ของเสียมันออก พอของเสียมันออกปุ๊บอ่ะเลือดลมมันจะเดินดีเนาะ อย่างคุณนลินเนี่ย เป็นเวียนหัวบ้านหมุนน่ะยุ้ยบอกเลยว่า ให้ลูกค้าทุกคนน่ะก่อนจะกินภู่หลานไปเตรียมตัวเลย ไปนวด ทุกคนเลย ไปนวดไปต้องไปเปิดเส้นหรือว่าไปแช่น้ำอุ่น ไปแช่น้ำร้อนรอไว้เลยนะคะ ทุกคนนะขอทุกคน เพราะว่ามันต้องคลายเส้นก่อน ถ้าเส้นเลือดพี่ตึงพี่แน่นตรงไหนพี่กินเข้าไป มันจะรู้สึกว่ามันไปกระทุ้งพิษ บางคนกินเข้าไปครั้งแรก มันจะตื้อๆปวดหัวมึนหัวเวียนหัวเนี่ยแสดงว่าเลือดมันไม่เปิด เส้นเลือดมันแน่นมันแข็ง ดังนั้นพี่ไปนวดรอเลย แล้วต้องขอ test นะ6 เดือนนะคะ จะกินเดือนละกล่องก็ได้ หรือว่าสัก 6 เดือนเนี่ยกินเว้นวันก็ได้ค่ะ ขอสัก 3 กล่องใช้งบประมาณ 3,000 กว่าบาทนะ6 เดือนเนี่ยต้องกินให้ได้ ถ้ากินแล้วไม่ดีเลยไม่เห็นผลสักนิดเลย ปรับอาหารปรับทุกอย่างนวดก็นวดแล้ว ถ้าไม่ดีเลยก็หยุดทานนะคะ แสดงว่าสินค้านี้ไม่ตอบสนองเนาะก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าสมมุติว่าพี่กินแล้วภู่หลานมันตอบสนองพี่นะคะ เห็นผลภายใน 6 เดือนเนี่ยพี่ก็กินต่อได้เลยกินต่อได้ตลอดชีวิต ถ้าหายแล้วก็กินบ้างหยุดบ้างไม่เป็นไรเนาะไม่แต่ไม่ใช่ว่าจะมากิน 1 เดือนเพื่อจะ test แล้วหายไปไม่เห็นผลอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าเลือดของเรามันมีพิษเยอะ สะสมมากี่ปี 10 ปี 50 ปี อย่างเงี้ยพี่ไม่เคยถ่ายพิษเลือดเลย มันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง บางคนกว่าจะเห็นผลเดือนที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นู่นก็มีนะคะ แต่ขอให้กินต่อสัก 6 เดือน ขอแค่เนี้ยนะคะถ้าใครตัดสินใจกินภู่หลานแล้วขอสัก 6 เดือน แต่ถ้ามีงบน้อยนะคะ 6 เดือนขอสักกินสัก 2 กล่องก็ได้ 2-3 วันทานทีก็ได้ทานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะขอนิดนึงเนาะมันไม่ได้แพงอะไร 1,380 เนี่ยนะคะ มี 30 ห่อเนี่ย ปกติมันจะ30 วันเนาะแต่ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันไง 2-3 วันพี่กินครั้งก็ได้นะคะ save กล่องเนี้ยก็ได้ 2-3 เดือนก็แล้วแต่ แต่บางคนถ้ากินได้ทุกวันมันก็จะเห็นผลไว ถ้ากินได้นะ ถ้ากินได้ไม่ทุกวันก็เว้นวัน เอาพอประมาณนะคะ